ขยับขยับ ไปแล้ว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 ครับท่าน
มันแขนเลยอะ
เฮ้ย พูดไปเล่น
โห อย่างนี้ถ้ากลางวันไม่กินมาซ้ำเมื่อคืนได้นะ
ลึกจังเลย ใส่เสื้อตัวนี้มาไม่ค่อยพลาดแล้ว
ฮะ
เสื้อหมาน เปิดรูปลาไหลครับ
รอช่องน้ำเอาเข้า
<laughs> ช่องน้ำเข้านา
สามไฟพอปลายเบ็ดหมูนิดนิด ว่าหาทุ่นไม่เจอมาดูแล้วน่าจะดึง ดูนี่ ให้น้ำออกจากนาง
น้ำไม่มีน้ำ
เบาลุงเบาครับ
เฮ้ยน้ำมาที
ฮะ
น้ำในนี้เนี่ย
ใช่อย่างนี้สูตรเลยเหรอนนท์
อืม
เดี๋ยวต้องหา
เขาหมวดสายให้ผมถ่ายสาย มารอลุ้นครับ ขยับขยับ ไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับท่านผู้ชม
ลองกระตุกไป
เชาะ เฮ้ย เฮ้ย
ติดปะ
อยู่วะพี่ติน
เพื่อน มาดูเพื่อน
มาดู เอาหมูไปอันแล้วนะมึง มีไซส์ไหม สู้ปะ
ตึงเปี้ยหนักตึง เฮ้ยนู่นออกนู่นนู่นนู่นออกนู่น
เฮ้ยฟองมานี่ไง
เฮ้ย มันไปยันนู่นเลยงั้นนะ
สายยาวเมื่อกี้ต่อสายพี่
อ๋อ
อุ้ย ต้องขวานไหมพี่ต้องคุยไหม
หาแล้ววะ
มาแล้วเว้ยเอาวะ อยู่นะเว้ย
ใจเย็นสิฮะ
ผ่านนน
นู่นนู่นอยู่เชี่ยมันยาวมาแล้วนี่
โอ้โห นี่ตัวใหญ่เลย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
สุดยอดเลย
โอ้โห
นี่ โอ้โห
เมื่อกี้เอาไป
เฮ้ย
นนถือเลย
แน่นอนแน่นอน
ค
ครึ่งโล
รึ่งโลครับตัวนี้
โอ้โห
โอ้ต้องสายยาวๆหน่อยวะ
จะไปซื้อหมูสักหน่อยหมูหมด ดึงพอดีเลย
เอาจนได้ หลอกหมูไว้ชิ้นหนึ่งแล้ว
งาน นะครับ
ครึ่งโลได้
ได้กินแล้ว
ใหญ่ว่ะ สวยจัด
สวย
มือนนท์ครับ
ถ้าเชือกมันสั้นนี่มันก็
เชือกมันสั้นเหมือนมันกินไม่เต็มไหม
มันก็ ถอยถอยถอยจะถอยคืนถอยคืนพอรู้สึกตรง ตึงๆมันก็จะถอยได้ติดแต่ปลายปาก
อ้าวประสบความสำเร็จแล้วนะพี่ ต่อ เสื้อนี้ไม่เคยพลาดโอ้โห ใหญ่นะครับใหญ่ครึ่งโลได้
เฮ้ยกินง่ายกินไววะ
ฮะ